สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะกลับมาเจอกับหนูเล็กอีกแล้วนะคะ ที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เดิมนะคะที่เราอยู่กันก็คือ บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขา1นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะคะมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ อยู่ข้างๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะรถที่หนูเล็กเนี่ยอยากจะนำมารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ จะเป็นรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งนะคะสไตล์มินิแวนน่ารักน่ารักนะคะรถครอบครัวขับไปได้ไกลๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้บอกเลยมือหนึ่งนะ อยู่ที่ 695,000 บาท แต่บริษัทเพชรยนต์ไม่ขายค่ะ ลูกค้ารับไปเลยนะคะ เปิดราคาคันนี้อยู่ที่ 499,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยนะว่าน้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ Suzuki Ertiga นะคะ 1.5 GX คันนี้นะคะ ปี 2019 หากลูกค้าสนใจนะคะ อยากจับอยากจองเป็นเจ้าของนะคะ โทรติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0933892888 นะคะ หรือว่าเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะคะสำหรับรถครอบครัวคันนี้
เริ่มต้นกันที่ตัวกระจังหน้าของเขาก่อนนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยตกแต่งออกมาได้ดูทันสมัยแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยนะคะ กระจังหน้าเนี่ยจะตกแต่งไปด้วยโครเมียมนะคะ เป็นช่องๆแบบนี้นะคะ เป็นตารางนี่แล้วก็จะมีเส้นยาวๆลากลงมานะคะ ข้างละ4เส้นนะคะ สวยงามมากๆ ไฟของเขาเนี่ยจะไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะคะ เป็นไฟฮาโลเจนเนาะ ด้านล่างเนี่ยเสริมหล่อมาด้วยไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีตกแต่งไปในส่วนของตัวขอบสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะทำออกมาได้ดูน่ารักแล้วก็สวยงามมากๆเลย กันชนล่างนะคะ มีตกแต่งโครเมียมมาให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ ดวงไฟของเขาแบบว่ากลมๆโตๆกันเลย มาถึงในส่วนของล้อนะคะ ล้อของเขาเนี่ยจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางดันลอบ ยางดันลอบเนี่ยเป็นรหัส 185/65 R15 นะคะสำหรับคันนี้ ยางที่ได้ไปเนี่ยสัปดาห์ของยางคือ 30/19 นะคะ ดอกยางยังคงคมอยู่ยังใช้งานได้ยาวๆนะ เป็นปีๆเลย ดูในส่วนของตัวโช้คนะคะ ตัวโช้คเดิมๆแท้ๆจากโรงงานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ปี 2019 น้องๆป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะ ตกแต่งโครเมียมมาแทบจะทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ ถัดขึ้นมานะคะ ที่ตัวกระจกมองข้างเป็นกระจกพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เสริมมาด้วยตัวไฟเลี้ยวนะคะ กระจกเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มือจับตกแต่งด้วยโครเมียมทั้งอันเลยนะคะคันนี้เขาเสริมในส่วนของตัวคิ้วนะคะ กันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ทั้ง6บานเลยค่ะ แน่นๆกันเลย ตัวบานกระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้า ถือว่ารุ่นนี้เขาทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะคะรถครอบครัว กันในส่วนของไฟท้ายบ้างนะคะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟแบบ LED นะคะ ไฟท้ายเนี่ยมองเห็นเด่นชัดมาแต่ไกลเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเบรก ระยะไหนเนี่ยก็คือ คนที่อยู่ข้างหลังนี่มองเห็นลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกนะคะ ดวงที่3 4โอ้โห ไฟเบรกมาแบบแน่นๆจุกๆเลยนะคะ ทั้งหมด4จุด นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว เซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ กันชนท้ายด้านล่างของเขาจะเป็นสีดำแล้วก็มีตกแต่งด้วยโครเมียมอยู่ด้านล่างนะคะ โลโก้ซูซูกินะคะ ยังอยู่ครบทุกตัวนะคะ มาที่ภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะ เริ่มจากฝาประตูรถก่อนเลยนะคะ อันดับแรกดูกันที่หัวน็อตนะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ จากโรงงานน็อตไม่หลวมไม่ขยับนะคะ ขอบย่างนะคะ เดิมๆแน่นๆเลย ไม่มีเปื่อยไม่มีอุ้ยนะคะ สีฝาประตูของเขาจะเป็นสีดำแต่ว่ามีตกแต่งในส่วนของตัวลายไม้มาให้นะคะ ลายไม้เป็นสีน้ำตาลนะคะทำออกมาได้ดูเรียบหรูมากๆเลยสำหรับคันนี้นะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ระบบปรับกระจกไฟฟ้านะคะ จะอยู่ด้านนี้ มีลำโพงนะคะ ที่ฝาประตูมาให้ แล้วก็มีที่ใส่แก้วมาให้1ช่องนะคะ นะคะ จะเป็นนี่ตัวยึดกับประตูรถตัวน็อตยึดนะคะ ตัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่หลวมไม่ขยับแต่อย่างใดนะคะ ใหม่ๆกันเลยสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปนี่ถือว่าแบบเหมือนได้น้องป้ายแดงไปเลยนะ เบาะที่ได้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าคลายความร้อนนั่งแล้วก็เย็นสบายเนาะเวลาแบบจอดรถตากแดดไม่ต้องกลัวเข้ามานั่งเราจะร้อนกันเลยนะ ตัวนี้เขาเป็นระบบตัว Engine Start มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีในส่วนของตัวระบบกันความลื่นด้วยของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power นะคะ ปรับได้2ทิศทางด้วยกันนะคะ ขึ้นลง นี่เขาตกแต่งนะคะ ตัวลายไม้ที่พวงมาลัยมาด้วยนะทำให้เวลาที่เราจับเนี่ยเรารู้สึกสบายมือมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย 3 ก้าน ควบคุมในส่วนของโหมดการเพิ่มลดระดับเสียงเปลี่ยน channel นะคะ แล้วก็มีปุ่มสำหรับรับสายวางสาย แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวควบคุมแล้วด้านขวาเนี่ยก็จะควบคุมเป็นในส่วนของแสงเนาะด้านนี้ก็คือหน้าจอแสดงผลนะคะ ตัวไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ 96,348 กิโลไมล์เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ ตัวเครื่องเสียงนะคะ ก็เล่นได้นะคะตามโหมดเลย ที่เล่นได้ก็คือจะเป็นในส่วนของ AM FM CD MP3 นะคะ WMA นะคะ สามารถเชื่อมต่อตัวบลูทูธได้ เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ มีช่องสำหรับเชื่อมต่อ AUX ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีลำโพงให้ 4 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีตกแต่งหนังหุ้มตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ เบรกมือนะคะอยู่ด้านซ้าย บริเวณคอนโซลนะคะ ด้านบนเนี่ยด้านในเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะ แล้วก็จะมีตัดลายไม้ให้ทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวประตูนะคะ คอนโซลตรงนี้ก็ตัดไม้มาให้นะคะ ดูสวยงามมากๆเลยอ่ะ นี่ ส่วนครึ่งบนของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำที่อยู่ด้านล่างสำหรับเบาะของเขาอันนี้จะเป็นเบาะแบบปรับเลื่อนเองนะคะ จะไม่ใช่เบาะไฟฟ้าเนาะสำหรับคันนี้ ให้ดูที่ด้านหลังนะคะ จะมี 7 ที่นั่งด้วยกันนะคะ รถครอบครัวนั่งกันแบบสบายๆเลยค่ะ เดินทางไกลได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะ เครื่อง 1.5 ไปได้ไกลน้ำมันก็ไม่แพงนะคะ ตรงนี้ก็มีแอร์มาให้ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้มีไฟกลางห้องโถงตรงนั้นให้ด้วย โดยรวมที่เล็กดูสภาพภายในนะคะ ไม่ช้ำเลยนะคะ เจ้าของเก่าเนี่ยใช้งาน ได้แบบ
ว่า
มากๆนะคะสำหรับคันนี้ ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้อีกคันหนึ่งเลยนะ พลาดไม่ได้เลยค่ะคันนี้ ดูกันนะคะที่เบาะแถวที่ 2 กันบ้างนะคะ เบาะแถวที่2เขาเนี่ยสามารถแยกพับได้อิสระนะคะ 60/40 เลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับเอนได้นะคะ ส่วนแถวที่3เนี่ยก็แยกพับอิสระได้ 50-50 นะคะสำหรับตรงนี้ มาต่อกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์บ้างนะคะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์แบบ 1.5 ลิตรนะคะ 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ แล้วก็แรงม้าเนี่ยจะได้สูงสุดที่ 105 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 138 นิวตันเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้เรียกได้เลยว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ให้ดูกันในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องนะคะ สภาพห้องเครื่องเนี่ยสภาพเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการทำความสะอาดทำสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนนี้ คันนี้เก็บสีมาให้เป็นการเก็บรายละเอียดนะคะ เพราะว่ารถที่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียบอยู่แล้วนะคะ เราแค่มีการเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็คือสามารถใช้งานต่อได้เลยนะคะ ดูกันในส่วนของตัวน็อตนะคะ ตัวหัวน็อตนะไม่มีหลวมไม่มีขยับแต่อย่างใดนะคะน็อตหัวเดิมๆจากโรงงานไม่เคยถูกถอดเลยนะคะ ตัวคานตรงๆเหมือนเดิมจากโรงงานเลย น็อตแก้มซ้ายนะคะ นี่เช่นกันนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมแท้ๆจากโรงงานนะคะ มีแผ่นในส่วนของตัวกันความร้อนมาให้นะคะ เรียบร้อยแล้ว รถสวยน่าใช้อีกคันหนึ่งก็ว่าได้เลยค่ะสำหรับ Suzuki Ertiga ปี 2019 คันนี้นะคะ เครื่อง 1. ชมกันที่ด้านหลังของเขาบ้างนะคะ
5
เริ่มเลยนะคะ จากหัวน็อตนะคะ ตัวโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะ เราดูกันที่โครงสร้างเนาะถ้าซื้อรถมือสอง หัวน็อตตัวเดิมๆเลย การันตีได้เลยค่ะ รถคันนี้ไม่เคยมีการถูกชนหนักจากด้านหลังมาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลิกคว่ำตีลังกาชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ ไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ตัวน็อตยึดนะคะ ฝากระโปรงหลังไม่เคยถูกถอดแต่อย่างใดนะคะ จุดเม็ดอาร์คยังคงอยู่เหมือนเดิม กลมๆชัดๆกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวจุดเม็ดอาร์คของเรา สวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เนี่ย ถามว่ากว้างไหมก็พอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าสัมภาระเยอะแล้วก็ไม่ได้ไปกันเยอะเนี่ยตัวเบาะของเขาสามารถพับเอนได้ตรงนี้ ถือว่าก็เก็บของได้เยอะอยู่นะคะสำหรับด้านหลังแล้วก็นี่แอบแวบมาดูตรงนี้ด้วยเขามีที่วางแก้วให้สำหรับคนที่นั่งข้างหลังมาให้ด้วยนะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้ กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะรถ Suzuki Ertiga นะคะ 1.5 GX คันนี้นะคะ ปี 2019 บอกได้เลยคันนี้น้องๆป้ายแดงกันเลยนะคะ ราคานะคะเราเปิดกันอยู่ที่ 499,000 เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเป็นยอดผ่อน 72 เดือนเนี่ยก็อยู่ที่ 9,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้ หากลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยเช่นเดิมนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าออกรถกับหนูเล็กในวันนี้นะคะ หนูเล็กให้ไปเลยฟรีๆในส่วนของบัตรเติมน้ำมันนะคะ มูลค่า 1,000 บาทกันไปเลยนะคะ แถมฟรีด้วยตัวประกันอุบัติเหตุฉุกเฉินด้วยนะคะ มูลค่า 5,000 บาทไปเลยนะคะ 1 กรมธรรม์ ระยะเวลาอยู่ที่ 1 ปีนะคะ มูลค่า 5,000 บาทเลยนะสำหรับตัวประกันฉุกเฉินนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากที่จะออกรถกับหนูเล็กนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรา ลูกค้าก็ติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0933892888 นะคะ หรือว่าเบอร์นี้สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ add เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะลูกค้ารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ